สวัสดีค่ะ พวกเรานักเรียนโรงเรียนวัดดงกลาง จังหวัดพิจิตร ขอนำความดีเล็กๆ จากหัวใจของเยาวชน มาร้อยเรียงเป็นความงดงาม ถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภายใต้โครงงาน มาลัยวิถีพุทธ สุขใจผู้ร้อย ชื่นใจผู้รับ สานพลังอาชีพชุมชนค่ะ
ปัจจุบันนักเรียนหลายคนใช้เวลาว่างไปกับการเล่นเกมออนไลน์มากเกินไปครับทำให้ขาดสมาธิในการเรียน การบ้านไม่เสร็จ และลืมหน้าที่ของตนเอง ปัญหานี้ยังส่งผลต่อสุขภาพ อารมณ์ และความสัมพันธ์ในครอบครัวของพวกเราด้วยครับ
เล่นเกมเล่นด้วยกันไหม
ไม่เอาอ่ะ มันไม่มีประโยชน์เราไปหาอะไรทำที่สนุกสนุกและได้บุญและได้ตังค์กันไหม
คืออะไรหรอ
อย่างเช่นร้อยมาลัยไง ได้บุญแถมได้ตังค์ด้วย
น่าสนใจ ไปไปไปพวกเรา
ไป ตามเรามาเลย
พวกเราจึงร่วมกันคิดว่าจะใช้เวลาว่างอย่างไรให้เกิดประโยชน์ สนุก ได้เรียนรู้ และได้ทำความดีไปพร้อมกัน โดยยึดหลักธรรมตามหลักอริยสัจสี่ สังคหวัตถุสี่ และพระบรมราโชบาย ด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 ค่ะ
นักเรียนแกนนำได้จัดกิจกรรมที่เป็นแนวทางการแก้ปัญหาคือ กิจกรรมแรกคือ สุขใจผู้ร้อย พวกเราได้ฝึกการร้อยมาลัยจากดอกไม้ในโรงเรียนและชุมชน การร้อยมาลัยช่วยฝึกสมาธิ ความอดทน ความรับผิดชอบ และการทำงานเป็นทีม แทนการใช้เวลาว่างไปกับการเล่นเกมออนไลน์ และช่วยให้มีรายได้เสริมค่ะ และกิจกรรมที่ 2 ชื่นใจผู้รับ นักเรียนแกนนำ ประสานขอข้อมูลจากนักวิชาการสาธารณสุข โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลดงกลาง เกี่ยวกับแผนการดูแลรายบุคคล และข้อมูลผู้มีภาวะพึ่งพิง เพื่อนำข้อมูลมาคัดเลือกกลุ่มเป้าหมายในการให้ความช่วยเหลือ หลังจากได้กลุ่มเป้าหมาย นักเรียนแกนนำ นำรายได้จากการจำหน่ายมาลัย พวกเรานำรายได้ร้อยละ 30 ไปช่วยเหลือผู้ป่วยติดเตียง และผู้พิการในชุมชนตำบลดงกลาง จำนวน 9 คน เพื่อส่งต่อกำลังใจ และความห่วงใยจากใจของพวกเราค่ะ
ขอให้คุณลุงสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ
ครับ ขอบคุณมาก
ขอให้หายไวๆนะคะ
ขอบคุณครับ
กิจกรรมนี้ช่วยเปลี่ยนแปลงตัวเองอย่างไรบ้างคะ
ได้ฝึกพูดจาสุภาพมากขึ้นค่ะ ได้รู้จักให้กำลังใจผู้อื่นมากขึ้นค่ะ
รู้สึกอย่างไรที่ได้ร่วมกิจกรรมนี้คะ
รู้สึกภูมิใจที่ได้ช่วยเหลือชุมชนและมีความสุขมากครับ
หลังจากเข้าร่วมโครงงานนี้ พวกเรามีสมาธิในการเรียนมากขึ้น ลดการเล่นเกมออนไลน์ ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ และมีจิตอาสาในการช่วยเหลือผู้อื่นครับ
ผลที่เกิดขึ้น นักเรียนร้อยละ 83.33 จำนวน 20 คน เพิ่มขึ้นจากเดิมร้อยละ 25 จำนวน 6 คน ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ มีทักษะร้อยมาลัย ลดการเล่นเกมออนไลน์ มีสมาธิ มีความรับผิดชอบเพิ่มขึ้น สูงกว่าค่าเป้าหมาย นักเรียนร้อยละ 83.33 จำนวน 20 คน เพิ่มขึ้นจากเดิมร้อยละ 25 จำนวน 6 คน มีคุณธรรม จริยธรรม สามารถประยุกต์ใช้หลักธรรม และพระบรมราโชบายด้านการศึกษา รัชกาลที่ 10 สูงกว่าค่าเป้าหมาย ผู้ป่วยติดเตียง และผู้พิการในชุมชนตำบลดงกลาง ร้อยละ 100 จำนวน 9 คน ได้รับกำลังใจและความช่วยเหลือ ส่งเสริมความสัมพันธ์อันดี ระหว่างโรงเรียนและชุมชนค่ะ
พวกเราขอสัญญาว่าจะทำความดีอย่างสม่ำเสมอ น้อมนำหลักคุณธรรมไปใช้ในชีวิตประจำวัน และขอถวายความจงรักภักดีแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวตลอดไปค่ะ